ส่อแววคู่จิ้นณเดชน์ญาญ่าแบกเรตติ้งไว้ไม่ไหวศึกประชัน 3 ช่องละครพีเรียดเตรียมพ่ายให้ช่อง 7 หลังปอมปางบานคว้าเรตติ้งแซงทุกช่องศึกละครค่ำวันจันทร์อังคารเป็นการงัดผลงานละครพีเรียดต่างยุคต่างแนวลงจอประชันกันแบบสมน้ำสมเนื้อทั้งปอมปางบันของช่อง 7 คุณชายของช่องวัน 31 และลายกินรีช่อง 3 แต่งานนี้บอกเลยมนต์ขลังละครพีเรียดเหมือนจะค่อนข้างอ่อนแรงแบบผิดคาดเพราะมีถึง 2 เรื่องจาก 2 ช่องที่ยิ่งฉายเรตติ้งก็ยิ่งลดโดยเฉพาะฟอร์มยักษ์ช่องดังที่ตอนล่าสุดลดแรงแบบน่าใจหายในขณะที่มีแค่เรื่องเดียวจาก 3 เรื่องเท่านั้นที่เรตติ้งขยับขึ้นแถมกระแสก็เหมือนจะดีงามซะด้วยงานนี้เรื่องไหนเพิ่มเรื่องไหนลดไปดูกันเต็มๆเลยจ้าเริ่มที่ป้อมปางบานช่อง 7 สัปดาห์นี้ทำไปได้ที่ 3.9 และ 3.2 ถัดมาลายกินรีช่อง 3 สัปดาห์นี้เรตติ้งลดแรงผ่าอึ้งทำไปได้ที่ 2.1 และ 1.9 ขณะที่ยิ่งฉายยิ่งสนุกเรตติ้งก็เริ่มขยับเห็นจะเป็นคุณชายช่องวัน 31 เรตติ้งเพิ่มขึ้นเรื่อยๆได้ไป 1.9 และ 2.2 และเป็นละครอีกหนึ่งเรื่องที่แฟนๆพูดถึงความสนุกอย่างเรื่องลายกินรีที่นำแสดงโดยคู่จิ้นขวัญใจอย่างณเดชน์ญาญ่าเนื้อเรื่องดำเนินมาถึงตอนที่ 4 แล้วและล่าสุด Instagram Account @_k.l.i.n.k_ ได้โพสต์ข้อความระบุว่าเรตติ้งจากผลสำรวจนีเซนกลุ่มคน4บวกทั่วประเทศยอดการรับชม True ID และ 3 Plus นับยอดสูงสุดในแต่ละตอนหมายเหตุตัวเลขเรตติ้งวัดจากการดูสดบนหน้าจอทีวีเท่านั้นจากกลุ่มเป้าหมายที่บริษัทนีเซนได้ติดตั้งกล้องวัดปริมาณ 1,000 ครัวเรือนทั่วประเทศยอดวิวการรับชมออนไลน์ไม่ถูกรวมไปในตัวเลขเรตติ้งและยอดวิวการรับชมออนไลน์ไม่มีการวัดในรูปแบบตัวเลขเรตติ้งการวัดยอดการรับชม True ID นับยอดการเข้ารับชมจากบนกล่อง True ID และแอปพลิเคชัน True ID และ True ID Lite บนสมาร์ทโฟนการวัดยอดรับชม 3 Plus นับยอดการเข้าชมรับชมจากเว็บไซต์ 3 Plus และแอปพลิเคชัน 3 Plus บนสมาร์ทโฟนหลังจากนั้นต่างมีแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์ว่าดูละครสนุกก็พอแล้วไม่สนเรตติ้งละครสนุกมากรีบกลับบ้านมาเพื่อให้ทันดูเลยไม่อยากพลาดสักช็อตเมื่อคืนปมพุ่มขึ้นหลายปมเดาไม่ถูกเลยใครคือคนร้ายตัวจริงเราเทแล้วอ่ะกะมาดูย้อนหลังเอาถ้าช่วงไหนเอื่อยๆคอยกดข้ามเอาไม่แน่ใจว่าณเดชน์ญาญ่าเหมาะกับแนวพีเรียดนะบอกไม่ถูกไม่อินเลยอาจจะเพราะเป็นแนวสืบสวนแล้วเนื้อเรื่องยังไม่ดำเนินไปไหนมากมั้งครับคนดูเลยน่าจะเบื่อละ